แมวดื้อของคนโหดตอนที่สอง พี่ชายที่อบอุ่น กระดาษรับออเดอร์จากมือเรียวของเด็กหนุ่มถูกวางลงตรงหน้าของวินตามมาด้วยเสียงทุ้มชวนฟัง ออเดอร์โต๊ะเจ็ดครับเฮีย เจ้าของรอยสักสุดเท่นิ่งงันไปชั่วครู่ ก่อนกระพริบตาแล้วเผยยิ้มให้คนอ่อนวัยกว่าที่กำลังฉีกยิ้มกว้างรอรับจานขนมและเครื่องดื่มจากเขา อ่ะ ได้แล้ว วินวางจานขนมและแก้วกาแฟ ลงบนถาดส่งให้เด็กหนุ่มก่อนเผยยิ้มอย่างเอ็นดู เวลาเฮียยิ้มแล้วดูอบอุ่นอย่างที่แสนดีบอกจริงๆด้วย แสนดีพูดแบบนั้นเหรอ คนอ่อนวัยกว่าพยักหน้าหงึกงัก ครับ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อ เพราะดูผ่านๆ เฮียเหมือนจะโหดเอาเรื่องอยู่ แต่ตอนนี้เชื่อแล้วว่าเฮียใจดี วินยิ้มนิดหน่อย ก่อนยกมือขึ้นลูบหัวเด็กหนุ่ม พลางพูดตอบกลับ เชื่อคนง่ายนะเรานะ อ่ะ รีบไปเสิร์ฟ เสร็จงาน เดี๋ยวเฮียเลี้ยงบุฟเฟ่ขนมชุดใหญ่ แบงค์พยักหน้าให้คนพี่ ทั้งฉีกยิ้ม เพียงแค่ได้ยินคำว่าบุฟเฟ่ขนมหวาน เขาก็แทบอยากจะหมุนเข็มนาฬิกา ให้ถึงเวลาปิดร้านเร็วๆ ภายหลังบุฟเฟ่ขนมหวานสิ้นสุดลง แบงค์และแนนก็เอ่ยอำลาเจ้าของร้านสุดหล่ออย่างเฮียวิน และเพื่อนหนุ่มอย่างแสนดีเพื่อกลับบ้าน แต่ทว่าก่อนจะออกจากร้าน กล่องขนมหวานหน้าตาน่าทานก็ถูกยื่นมาตรงหน้าของแบงค์ อ่ะ นี่ เฮียให้ ไว้ไปทานที่บ้าน มือเรียวยาว รีบรับกล่องขนม ทั้งเผยยิ้มอย่างดีใจ ให้เจ้าของร้านสุดหล่อ ขอบคุณครับ เฮียวินใจดีสุดๆไปเลย คิดแบบนั้นเหรอ เจ้าของรอยสักสุดเท่เอ่ยขึ้น พลางหรี่ตาจ้องมองเด็กหนุ่ม แน่นอนสิครับ งั้นผมลานะครับ แบงค์ยกมือขึ้นโบกลาให้วิน ก่อนหมุนตัวเดินไปขึ้นรถของตัวเอง หลังจากวันนั้นที่ไปช่วยงานร้านเฮียวินก็ผ่านมาจะเดือนหนึ่งแล้ว แบงค์ยังไม่ได้เจอกับเฮียวิน พี่ชายใจดีและอบอุ่นเลย เนื่องจากช่วงนี้เฮียวินไม่ได้มารับส่งแสนดีแล้ว ถามว่าทำไมนะหรอ ก็เพราะว่าช่วงนี้พี่หมอกันสุดหล่อ รุ่นพี่จากคณะแพทย์กำลังเดินหน้าจีบเพื่อนหนุ่มตัวเล็กของเขาอยู่ เลยยึดหน้าที่ขับรถรับส่งแสนดีจากเฮียวิน และนั่นทำให้เขาไม่ได้เจอหน้าเฮียวินอีกเลย หรือบางทีเขาอาจจะชวนแนนไปทานขนมที่ร้านเฮีย เผื่อว่าจะได้เจอ ไม่รู้ทำไมถึงอยากเจอ อาจเป็นเพราะว่าเขาไม่มีพี่ชายมั้ง พอเจอคนอายุมากกว่าใจดีด้วย เลยอยากจะเข้าหา แบงค์ แบงค์ เฮ้ย แบงค์เป็นอะไรเนี่ย แรงผลักจากแนนทำเอาแบงค์แทบร่วงลงจากเก้าอี้ ใบหน้าคมตวัดกลับมามองเพื่อนสาว ใหญ่แนนนี่ทำอะไรของเธอเนี่ย ถ้าจะผลักแรงขนาดนี้ ไม่เอากระเป๋าฟาดหัวฉันเลยล่ะ ตาคมสวยเบิกขึ้นก่อนเอ่ยถามกลับ ทั้งยกกระเป๋าทำท่าจะฟาดเข้าใส่แบงค์ ได้เหรอ ฉันล้อเล่น ว่าแต่เธอมาผลักฉันทำไม ก็ฉันเรียกนายตั้งหลายครั้งแล้วแต่ไม่ตอบ มัวนั่งเหม่ออะไรก็ไม่รู้ หรือว่านายกำลังเหม่อถึงสาวที่ไหน บอกมานะ หยุดเลย ฉันไม่ได้เหม่อถึงสาวที่ไหนทั้งนั้นแหละ แล้วนี่แสนดีโดนพี่กันยึดตัวไปอีกแล้วเหรอ หญิงสาวถอนหายใจออกมาก่อนหย่อนกายลงนั่งข้างเพื่อนหนุ่ม ก็ใช่นะสิ ไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกที่สนับสนุนให้แสนดีรับรักพี่กันเนี่ย เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนโดนพรากลูกไปจากอกยังไงไม่รู้ แบงค์ส่ายหัวเพื่อนสาวกับอาการเล่นใหญ่อย่างเอือมละอา เธอนี่เวอร์ได้ตลอดจริงๆนะแนน ฉันไม่ได้เวอร์นะ คิดดูสิ เทอมแรกพวกเราสามคนยังตัวติดกันอยู่เลย มาวันนี้แสนดีลูกชายคนเล็ก ถูกยึดตัวไป ฉันยังทำใจไม่ได้ หวังว่าลูกชายคนโตอย่างนายจะไม่ถูกขโมยไปเหมือนแสนดีนะ แบงค์หัวเราะออกมาให้กับคำพูดพร่ำเพ้อของแนน คิดได้ไงว่าเขาจะถูกขโมยตัวไป แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหล่อเหลาที่ฮอตที่สุดในรุ่น แต่ก็คงไม่มีสาวๆคนไหน คลั่งไคล้ถึงขนาดลักพาตัวเขาหรอกมั้ง เพ้อเจ้อใหญ่แล้วแนน สาวที่ไหนจะมาลักพาตัวฉัน แม้ความจริง ฉันจะหล่อจนสาวอยากจะลักพาตัวก็เหอะ แนนกอกตามองบนอย่างเหนื่อยหน่าย ให้กับความมั่นหน้าของเพื่อนหนุ่มอย่างแบงค์ เฮ้อ ฉันไม่ได้หมายถึงสาวๆ ฉันหมายถึงหนุ่มๆต่างหากล่ะ บ้านะ ฉันไม่ได้ตัวเล็กน่ารักเหมือนแสนดี คงไม่มีผู้ชายที่ไหนมาลักพาตัวฉันหรอก นิ้วเรียวสวย ยกขึ้นแตะปากกระจับของแบงค์ ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่านายน่ะ มันสเปคของผู้ชายโหดๆ หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว กลับกันเถอะ เดี๋ยวฉันไปส่ง ไม่ได้เอารถมาไม่ใช่หรอ เฮ้อ นายเนี่ย จริงๆเลย เอาเป็นว่าไปส่งฉันที่ศูนย์ซ่อมรถก็แล้วกัน พอดีช่างโทรมาบอกว่ารถซ่อมเสร็จแล้ว แนนพูดทั้งลุกขึ้นเดินนำแบงค์ไปที่รถเหมือนว่าเป็นรถของตัวเอง ทำเอาแบงค์ส่ายหัวให้เพื่อนสาวเบาๆ ก่อนลุกเดินตามไป แบงค์คืนนี้ว่างไหม ฉันว่าจะชวนนายไปวันเกิดเพื่อนสมัยมัธยมของฉันน่ะ แนนเอ่ยถามขึ้น เมื่อมาถึงศูนย์ซ่อมรถ แบงค์ส่ายหัวเบาๆ เป็นเชิงปฏิเสธ คืนนี้ไม่ได้ว่ะแนน พอดีพี่รหัสชวนไปเลี้ยงสายน่ะ เสียดายจัง เอ๊ะ แต่นายไม่ดื่มนี่ ก็ใช่ แต่ก็ต้องไป เลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะถ้าเลี่ยงครั้งนี้ พี่เขาคงตัดฉันออกจากสาย แบงค์พูดพลางหัวเราะเบาๆในลำคอ โอเค ขอบใจที่มาส่ง แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ รู้ว่าคออ่อนก็อย่าไปดื่ม บอกพี่เขาด้วย แบงค์พยักหน้าให้เพื่อนสาวที่แสดงสีหน้าเป็นห่วงเขาอย่างชัดเจน เพราะอีกฝ่ายรู้ดีว่าเขาคออ่อนแค่ไหน อืม ฉันไม่ดื่มหรอก แนนพยักหน้าให้อย่างพอใจ ก่อนเปิดประตูรถลงไป แบงค์เคลื่อนรถเข้ามาจอดที่ผับหรู ซึ่งได้ข่าวว่าเพิ่งกลับมาเปิดหลังจากปิดรีโนเวทไป นี่ถือว่าเป็นการเข้าผับครั้งที่สามของเขาตลอดชีวิตที่ผ่านมา ก็อย่างที่รู้กัน เขาเป็นคนคออ่อน ดื่มไม่เกินสามแก้ว ก็น็อกสลบไม่รู้เรื่องรู้ราว เพื่อนเลยไม่ค่อยพาไปดื่มสักเท่าไหร่ เพราะทุกครั้งที่ไปเหมือนว่าเขาไปนอนเฝ้าเพื่อนที่ดื่มมากกว่า แบงค์ทางนี้ ชายหนุ่มร่างสูง ยกมือขึ้นโบกให้แบงค์ เด็กหนุ่มเห็นดังนั้นก็รีบสาวเท้าเข้าไปหาพี่รหัสของตน พร้อมทั้งยกมือขึ้นไหว้ทักทายรุ่นพี่ในโต๊ะ สวัสดีครับพี่แทน พี่เอิญ พี่เคน แบงค์เอ่ยทักทายพี่รหัส ป้ารหัส และปู่รหัสของตน ก่อนกวาดตามองไปยังชายหนุ่ม และหญิงสาวอีกคน ซึ่งเขาไม่รู้จัก นั่งก่อนสิ เดี๋ยวพี่แนะนำให้รู้จัก แทนที่เป็นพี่รหัสของแบงค์เอ่ยขึ้น ทำให้แบงค์พยักหน้ารับ และหย่อนกายลงนั่งข้างๆพี่รหัสของตน ขอบคุณครับ ทำตัวตามสบายเถอะ คนนี้พี่ไนท์เป็นเพื่อนของพี่ ส่วนสาวสวยคนนั้น ชื่อพี่อิน เป็นพี่ของพี่เอิญ และเป็นแฟนของพี่เคน แบงค์ยกมือไหว้ทั้งสองคน ก่อนเผยยิ้มพลางเอ่ยขึ้น ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ ว่าปู่รหัสจะมีแฟนสวยขนาดนี้ เคนส่ายหัวให้รุ่นน้องในสายเบาๆ ก่อนตอบกลับไป มาถึงก็แซวพี่เลยนะ แต่พี่บอกไว้ก่อน พี่ห่วงแฟนมาก ถ้าคิดจะแย่ง ถึงเป็นหลานรหัส พี่ก็ไม่ไว้หน้าหรอกนะ ผมไม่กล้าหรอกครับ แบงค์พลางยกมือขึ้นเกาท้ายทอยของตัวเอง บรรยากาศการพบปะพูดคุยกับพี่สายรหัสเป็นไปด้วยดี ตอนแรกแบงค์คิดว่าพวกพี่จะบังคับให้เขาดื่มซะอีก แต่พอเขาบอกว่าดื่มได้นิดหน่อย พี่ๆก็ไม่ได้ว่าอะไร บอกแค่ว่าดื่มได้แค่ไหนก็แค่นั้น ซึ่งทำให้แบงค์โล่งอกมาก แต่ว่าตลอดเวลาแบงค์กลับรู้สึกเหมือนโดนจับจ้องจากรุ่นพี่ที่ชื่อไนท์ พอหันไปมอง พี่เขาก็ทำท่ามองไปทางอื่น จนแบงค์อดพูดด้วยไม่ได้ พี่ไนท์มองผมทำไมหรอครับ ชายหนุ่มร่างสูงกระตุกยิ้มมุมปาก พลางลุกขึ้นจากเก้าอี้ มานั่งลงข้างๆแบงค์ เนื่องจากพี่ๆในโต๊ะเริ่มออกไปเต้นกันแล้ว เหลือแค่เขาและพี่ไนท์สองคน ถามตรงดีนี่ งั้นพี่จะบอกตรงๆ พี่สนใจเรา แก้วน้ำเปล่าในมือแบงค์แทบร่วงตกพื้น นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย พี่เมาหรือเปล่าครับ คนอายุมากกว่ากระตุกยิ้มนิดหน่อย ก่อนเอ่ยตอบกลับ เปล่า ดื่มแค่เนี้ย พี่ไม่เมาหรอก นี่พี่ถามจริงๆ แบงค์มีแฟนหรือยัง คำถามตรงไปตรงมา ทำเอาแบงค์พูดแทบไม่ออก จะมองหาคนช่วย ทุกคนก็ไปเต้นกันหมดแล้ว ผมว่าผมจะกลับแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปลาพี่ๆรหัสก่อนนะครับ มือหนาคว้าจับแขนแบงค์ทันที ที่แบงค์ทำท่าจะลุกจากโต๊ะ เดี๋ยวสิ ยังไม่ได้ตอบคำถามพี่เลย จะรีบหนีไปไหน เออ คือพี่ปล่อยผมเถอะครับ ผมไม่ได้ชอบผู้ชาย ชายหนุ่มคนดังกล่าว ดูชะงักไปเล็กน้อย ก่อนคียิ้มออกมา โอเค พี่แค่ล้อเล่น เห็นว่าน่ารักดีเลยอยากแกล้ง แบงค์ขมวดคิ้วนิดหน่อย ทั้งถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก โถพี่ ผมนึกว่าพูดจริง บอกตรงๆ เมื่อกี้ผมไปไม่ถูกเลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ พูดเหมือนกับว่าเราไม่เคยมีผู้ชายมาสารภาพรัก แบงค์หย่อนกายลงนั่งที่เดิม ก็ใช่นะสิครับ คราวหลังพี่อย่าเล่นแบบนี้อีกนะ โอเค ว่าแต่จะกลับจริงเหรอเมื่อกี้ แบงค์พยักหน้าให้ชายหนุ่มคนดังกล่าว ครับ เดี๋ยวพวกพี่ๆกลับเข้ามา ผมคงต้องขอตัวกลับ แก้วเครื่องดื่มสีอำพันถูกดันมาตรงหน้าของแบงค์ งั้นก่อนกลับ ดื่มกับพี่สักแก้วหนึ่งได้ไหม แค่แก้วเดียวคงได้ใช่ไหม แบงค์จ้องมองแก้วเครื่องดื่มดังกล่าว สลับกับหน้าคนอายุมากกว่าเล็กน้อย พลางคิด แค่แก้วเดียวไม่เป็นไรหรอก ดื่มดื่มไปจะได้กลับ เพราะเอาเข้าจริงๆ แม้อีกฝ่ายจะบอกว่าล้อเล่น แต่เขาก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ดี มือเรียวยาวจับแก้วเครื่องดื่มดังกล่าวกรอกลงคอทีเดียวจนหมด เพียงเท่านั้น แบงก์ก็รู้สึกเหมือนโลกหมุนเคว้งคว้างยังไงไม่รู้ ในหูได้ยินเสียงเรียกเบาๆ ก่อนสติของเขาจะหลุดไป พี่ไม่อยากใช้วิธีนี้หรอกนะ ถ้าเราไม่ตรงสเปคพี่ขนาดนี้ หนุ่มน้อย ทางด้านของวิน วันนี้เขาเข้ามาที่ผับช้ากว่าทุกวัน เพราะเนื่องจากต้องเคลียร์งานที่ร้านขนม และแวะไปดูแสนดีว่ากลับมาถึงห้องแล้วหรือยัง เพราะช่วงนี้ดูเหมือนรุ่นน้องคนสนิท จะรุกน้องชายของเขาหนักเอาการ ทันทีที่เขาเปิดประตูรถลงมา สายตาของวินก็เหลือบไปเห็นชายหนุ่มสองคนกำลังลากกันออกมาจากผับ เขาจะไม่สนใจเลย ถ้าหนึ่งในนั้นไม่ใช่เด็กหนุ่มที่เป็นเพื่อนสนิทของน้องชายเขา และดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ได้สติซะด้วย วินรีบก้าวขาฉับๆตามทั้งสองคนนั้นไป